มังงะวาไรตี้ โอ้โหทำไก่ไปขายของ
เฮ้ย
อะไรใครเฮ้ย
ก้มลงมา
เฮ้ยน้าลงไปทำอะไรในนั้นน่ะ
ไม่รู้มาหาอะไรกินมั้ง
ฮะ ทำอะไร
ก็เอามือมาหยิบดิ
อย่ากัดนะเว้ย
คนไม่ใช่แมว
ตบนะเว้ย
เอ้ยมึงลองดูดิ
อะไรเนี่ยให้เลยมาเนี่ยเออป้ายลดราคาเหรอไม่ได้เซลล์น้าเอาไปทำอะไรเนี่ยฮะ
อืมเอาโอ้โหผลงานชิ้นบัวแดงกูเห็นเป็นป้ายลดราคาโอ้เฮ้ยรายการใหม่ไม่ใช่เหรอ
โชว์เหรอ
เออดิ นี่
อะไรอะนะ
เนี่ยเราก็ต้องวาดรูปเลย
โอ้ยน้าวาดรูปเป็นด้วย
เออเรียนมาไม่ได้ใช้เนี่ย
เฮ้ยลงหม้อแล้วน้าวาดอะไรเนี่ย
เห็นบ้านโต
อะไรนะอืมโตะใช่เหรอมันอัปลักษณ์
โต งี้ยังไม่เสร็จมึงอย่ามาว่าก่อนได้ไหม
เฮ้ยนะแล้วมัน
เฮ้ยมันสไตล์เราสไตล์เรา
โอ้ได้ได้ได้ เออมั่นใจนะว่า Naruto
เออมึงดูให้เป็น Naruto นี่
ก็ได้ก็ได้นี่น้าวาดแล้วนะไม่ได้เขียน
เออกูถนัดอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
วาดไม่ค่อยเหมือนอ่ะ
เออไม่เป็นไรนะสไตล์เราใช่ไหม
เออใช่ใช่เราจะทำสแตมป์กันนะ
โอ้ยสแตมป์เหรอเฮ้ยเฮ้ยน้าน้าเดี๋ยว
อะไร
ไอติมวอลผ่าน
โอ้โหมึงปล่อยมันผ่านอ่ะมึงคิดว่ามันจะไม่เรียกมันทัน
เออคงเรียกไม่ทันว่ะเออปล่อยปล่อยไปเถอะโอ้ยทำไมสีมันเน่า
อืมตอนเรียนเนี่ยนะชอบทำอย่างนี้อาจารย์ว่าสีเน่า
เออก็จริงอะแสนแสบมาเลย
อื มไปเรียกไอติมวอลเลย
ไปแล้วหายหูตูดเจนไปแล้ว
เออปล่อยมันไปปล่อยมันไปเอาละเสร็จแล้ว
เฮ้ยน่าใช้ได้
อืมภาพมันซีดๆหน่อยนะแต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำในคอมมันจะได้แบบชัดๆหน่อย
ยังไงนะ
นี่ไงก็ปรับอย่างนี้เลย
เฮ้ย
จริงอ่ะ
ใช่เจ๋งนะ
ใส่โลโก้ด้วย
เออจริงดิเฮ้ยโอเคเลยแล้วยังไง
ก็ไปปริ้นดิ
เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่า ไปทำโฟโต้ใช่ไหม
เออใช่ทำโฟโต้เสร็จ
แล้วอันนี้ล่ะอันนี้กับ
ปริ้นฉากหลัง
เฮ้ย ดี วาย
เอออันนี้กูซื้อมายี่สิบเจ็ดบาท
โอ้ยเจ๋งอ่ะไม่แพงไม่แพงทำไงอะนะ
ก็เป็นขนาดจัมโบ้ใช่ไหมเราก็เอาติดลงไปอย่างนี้เลยอ่า
ยังไงต่อนะ
ตัดดิ
โอเคโอเคตัดตัดพอตัดปุ๊บแล้วก็อ๋อเป็นฉากหลังใช่ไหมเออเดี๋ยวขอดูสแตมป์ของน้าหน่อย
ได้ได้เนี่ยตัดให้มันเรียบร้อยก่อนเอาละนี่ไง
เฮ้ยเจ๋ง
สแตมป์อันเดียวในโลก
ใช่เพราะว่าเออมันไม่มีขายใช่ไหมนะ
เออใช่ใช่เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยโอ้โหบ้านมึงสวนสนามป่ะเนี่ย
เฮ้ยเจ๋งเออไม่ได้สวนสนามนะ
แล้วก็ปิดให้เรียบร้อย
เอ้ยเราก็จะได้กรอบรูปสแตมป์ใช่ไหม
เอออันเดียวในโลกเลยเห็นไหม สวิงให้คนทางจักรวาลมาเวลเห็นหน่อย
โอ้โหน้าไปไกลเลยเฮ้ยเสากระดงเรือใคร
อ่า ไม่ใช่ศาลาการประเรียน
โอ้เหรอเฮ้ยเจ๋งว่ะน้า
เขาไม่ให้ตอกตะปู
โอ้ตอกได้ไงของของเขาแปะไว้อย่างนี้ก็โอเคแล้วเออได้อยู่นะเนี่ย
ใช่สิพอปริ้นกระดาษโฟโต้แล้วก็ทำสีขนาดจัมโบ้เนี่ยมันก็โอเคนะ
เฮ้ยนี่แสดงว่าจัมโบ้เนี่ยอันเนี้ยน้าจะได้สองอันใช่ไหม
ใช่ใช่มันได้สองอันก็คือแกก็เก็บไว้อันนึงแล้วก็อีกอันนึงก็แล้วแต่แกเลยเฮ้ยเมื่อกี้กูได้ยินนะ
ไหนบอกเมื่อกี้มีอันเดียวในโลกวะ โอโอเคโอเคเฮ้ยอย่างนี้ก็ให้คนอื่นได้สิ
โอ้ก็อยากให้ก็ได้นะแต่เขาจะเอาไหมอ่ะ
เออไม่รู้เรายัดเยียดได้ไหมอ่ะ
กูไม่รู้มาลองดูว่าข้างหน้าจะเป็นรูปใครนะไปแล้ว
ไปแล้ว